พระผงพรายสมุทรเนี่ยคือ กำเนิดจากดินแดนของภาคใต้ นะครับภาคใต้ของเราที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โดยหลวงพ่อเจิมวัดหอยรากนี่ชื่อวัดเดิมนะวัดหอยรากปัจจุบันวัดวัดวัดก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นวัดวัดใหม่อ่ะตามเขาเรียกว่าตามสมัยนิยมอ่ะจะเปลี่ยนชื่อเพื่อให้เหมาะสมแต่ชื่อเดิมคือวัดหอยรากพระผงพรายสมุทรเนี่ยเกิดจากการนำมวลสารนะครับที่เป็นมวลสารอาถรรพ์จากท้องทะเลนะครับท้องทะเลขึ้นมาพลีขึ้นมาแล้วก็นำมาทำประกอบไปด้วยทั้งว่านยานะครับผมแล้วก็มงคล แร่ธาตุต่างๆใส่เข้าไป นะสำหรับพระผงพรายสมุทรนี้นะครับผมประสบการณ์คนที่นำไปใช้เนี่ยเล่าถึงคนคนหนึ่งเลยซึ่งสามารถเอ่ยชื่อได้นะครับชื่อคุณลินผมสนิทกันมาหลายปีแกอยู่จังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยผ้าขลังผ้าดีผ้าเหนียวผ้าโชคลาภมีเยอะมากแต่คนคนนี้ห้อยพระผงพรายสมุทรติดคอแม้กระทั่งทุกวันเนี่ยที่ผมพูดอยู่เนี่ยนะครับหลายปีมาเนี่ยแกก็ยังเลี่ยมทองห้อยคออยู่เพราะสาเหตุก็คือว่าแกได้อธิษฐานกับพระขอให้นะครับผมมีโชคลาภแกก็ถูกลอตเตอรี่เป็นเงินหลายหลายบาทหลักแสนนะนะครับผมถูกนะครับแกก็เลยเลี่ยมทองห้อยไม่เคยห่างตัวเลยคือคนเราเนี่ยพอวัตถุมงคลชนิดใดที่นะครับเกิดประสบการณ์ก็จะอาราธนาพกติดตัวเสมอลักษณะของพระผงพรายสมุทรก็เป็นอย่างนี้ฮะเดี๋ยวก็ดูนิดนึงนะครับผม เป็นพิมพ์พระพุทธเจ้าเนาะก็มีหลายขนาดถ้ามีทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะครับเป็นพิมพ์พระพุทธเจ้าประทับใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะเห็นนะ นะครับศิลปะก็สวยงามเลยทีเดียวคือผมมองถึงเรื่องของศิลปะคือคุณค่าเนี่ยนะครับผมงดงามมากด้านหลังเป็นยันครับ ด้านหลังมียัน นะครับยันก็ดูเข้มขลังทีเดียวเห็นไหมครับมีนะมะพะทะนะครับมีตัวลึตัวลือนะครับผมอ่านี่ก็เป็นต้นฉบับของภาคใต้เขา นะครับก็สวยงามห้าสิบหกก็แทนเลขพุทธคุณเห็นไหมมีเลขห้าไทยเลขหกไทยนะครับก็ล้วนมีความหมายพิมพ์พระมีความหมายดีมวลสารมีความเข้มขลังพระผงพรายสมุทรจึงเป็นพระเครื่องที่ดีเด่นนะครับมีประสบการณ์สูงนะครับผู้คนนำไปใช้อาราธนาใช้เนี่ยทุกคนใครเคยได้มีพระผงพรายสมุทรบูชาแล้วก็จะไม่เอาออกห่างจากตัวนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องโชคลาภการงานการเงินโดยเฉพาะคุ้มครองป้องกันภัยเนี่ยเด็ดขาดมากคือหลายๆคนเนี่ยนะครับมีพระผงชนิดเนี้ยอยู่กับตัวเนี่ยอธิษฐานตามแต่จะประสงค์เลยนะครับใช้ได้ทุกอย่างใช้ได้ถ้าเป็นภาษาภาคเหนือก็บอกใช้ได้พันช่องคือหมายความว่าจะอธิษฐานสิ่งใดเป็นไปตามนั้น